ก่อนอื่นเพื่อให้ร่างกายตื่นตัวเนี่ย ต้องไป warm up กันที่ทีวีกันก่อนครับอะดรีนาลีนมันสูบฉีดดี ปืนที่ใช้เนี่ย ก็เป็น วี เอส ครับ ไม่ค่อยเห็นผมใช้ใช่ไหมล่ะ <laughs> พอดีมันเป็นลูกรักผมครับ ถ้าใช้บ่อยเนี่ยเดี๋ยวคุณดูเอาไปใช้ตามนี่ยุ่งเลยฮะ และใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม Arena Breakout ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น รับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว และยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม ไลน์ at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลย
ไหนกันบอกผมเลย
ฝั่งเคลียร์ล่างก่อนปะล่ะ
ฟาร์มให้
เฮ้ย เฮ้ย ซ้ายมือมีเกิดปะวะ ซ้ายหรือบนวะเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้โหเยอะจริง
ตายสามตายสาม
มีอีกนะ
มีอีกมีอีกมี ฝั่งหลังปะวะ
ติดเลยอ่ะ โอ้สภาพไปดีมันติด มันออกฝั่งนู้นนะไป บอดปะวะ
เจอปะ
น่าจะมอดปะ
ท่าแคะฟันหล่อมากครับ
นี่ไง
เฮ้ยมึงเกิด
มีอาชุบป่ะน่ะ
เองเลยวะ เฮ้ย ตายหนึ่ง เมื่อกี้ไปไหนวะซ้ายหรือขวาวะ ตายปะวะ ยังไม่ตาย
เข้าข้างในเหรอ
เอ้าเอาบอทนี่เออคนเหรอแต่งตัวอย่างกับบอท
ตาย
นึกว่าบอท
สองเลยวะ
ไม่ไม่จะต้อง
ไปอีกสอง อืม
ไป
มันชิบหายเลยวะ โอ้โห โอ้โห คาบูเดต ตามอสฟาร์มอ๋อคนดูจะได้ดูผมฟาร์มด้วยอ่ะยิงอะไรเยอะแยะคน
อืม
ฟาร์มซะบ้าง แต่ว่าขาขาเสือจาง
เอ้ยหมดแล้วป่ะนี่มันไปไหนหมดวะ
เชือกช้าง อืม
เว็บไฟฟ้าจูน
อยู่ข้างบนเหรอ
ล่างข้างล่าง เนี่ยนะข้างหน้าเองเลยขวามือจูนนั่นน่ะหมดตัวแล้ว
มึงไหวปะน่ะ
หลายตัว
ไหวเปล่า เอาเล่น วี ดี เอส ไงเดี๋ยวเราออกแล้วเนี่ยครับ แต่คิมตุยเย่ไปแล้ว เอ้าแล้วผมพกแม็กมัน
กำลังเดินมาเก็บของไม่ตาย
สไนป์ โห
เล่นแต่เจาะห้า ผมไม่ค่อยไว้ใจกระสุนสี่ เฮ้ยคนหรือบอทเนี่ย เอาคนนี่หว่า
กระเป๋าก็ไม่มี
เอ้าผมยิงไว้นี่หว่าตัวนี้
แต่คิดนี้ตัวไหนไปบ้างนี่
ข้างบนแบบแบบเพื่อน
โอ้
ข้างบนตัวเดียวเหรอ
โหกูยิงใครกูก็ได้
เนี่ย
เออ
แต่กอซ่ามันดีเหรอวะอัตราลั่นแม่งเจ็ดร้อยสามสิบเนี่ย แม่ เปิดประตูเข้าออกโชว์กูด้วย มันเล้าหรือจัดอะ อ่าหาเรื่อง ว่ากูจะออกแล้วไม่ให้โอออก ตายซะมึงดูดิปิงรถยัง ไอ้พวกนี้แม่งพญางูหัวเขียวเหี้ย พญางูอ่ะ ของแบบลืมอ่ะทั้งแมปคือพวกผมเก็บแค่ของที่ยิงอ่ะแล้วไม่ได้แล้วออกเลยเปิดแค่เซฟไอไอของไอของพวกกล่องพวกเนี้ยมันมีโอกาสได้ของดีหมดเลยนะสำหรับใครที่อยากฟาร์มอ่ะโอ้โหเสียดาย กินข้าวแล้วผมก็หลับเลยกินข้าวแล้วผมก็หลับ ตายสามตายสาม
ผมจะปล่อยไอดีต้องทักไปช่องทางไหนครับ
ตายอีกหนึ่ง หมดงั้นนะ
อะไรนะครับ ผมจะ ไม่อ่านไม่ทันเลย ห้องห้อง ห้อง ห้องสมุดตายหนึ่งห้องสมุดตายหนึ่ง
แบบว่าเน็ตครับ
เอกแกไฟใส่ใส่ไฟฉายไหมใส่ครับแต่เอาจริงผมเป็นคนชอบที่ใส่ เลเซอร์สองอันครับ ไฟฉาย ไม่ค่อยชอบใส่เลยจริงๆแต่มันได้เปรียบอะถ้าเราเล่น ไอ้นี่อะ คนดูเนี่ยบอกว่าผมไม่ชอบการฟาร์มไม่ชอบเปิดนั่นเปิดนี่จะได้ของดีได้ไงดูสภาพเดี๋ยวใครจะไปฟาร์มลง ไอ้นี่เนาะ จีนของแดงออกดีมาก ไม่ต่างกันนะเท่าที่ผมไปเล่น <laughs> ไม่ต่างกันเลยครับจริง
อืม
เล่นทีวีกันไปหลายตาแล้วเดี๋ยวเราเอาลูกซองมาปฏิบัติการที่คลังแสงกันบ้างดีกว่าครับเราจะยึดเข้าไปข้างในเนี่ย และปาสโมกครับส่วนใครเข้ามาเนี่ยโดนซุนแน่นอน เหลือเท่าไหร่นะ
สิบวิสิบวิ
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองไป
เจ็ดใจใจใจ ยังยัง
<laughs>
อย่า
<laughs>
เศษมาในกลางอาก
ไปไปไป
ไปโอ้บูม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 
ไม่น่าแล้วแหละ วิ่งจี้อยู่เลยหนีเลย
โอ้โห ของดีด้วยว่า
มันพยองอ่ะบอกเลยอ่ะ
เออ
ที่ช่องใหม่
อืมหวั่นไปแล้วครับหนีไปละ หนีไปละ
มีกุญแจนะมั้งวะ
โอ้เจ็ดสิบโลแล้วว่ะ
เราหนึ่ง
เจนเก้าไม่รู้ดิครับร้อนๆมั้ง
หนึ่งเปิดร้านหนึ่งกัน
โหของแดง
เนี่ยไปหาซื้อ iPad ตัวที่มันชิป เอ็ม วัน ขึ้นอ่ะมันช่วยเรื่องความร้อนใครจะซื้อ iPad
เซิร์ฟฟรีข้างล่างผมเปิดยังวะ โอ้โห
เก็บเลยอ่ะ
ยังรู้เลย
อ้าวเก็บแล้ว
ลองมันจะเข้าฝั่งแตกอ่ะ
ไม่ถ้ามันเข้ามาเราก็ซวยเลย ถ้ามันไม่เข้ามาก็
ใส่ชุดอ่ะ
เออเราใส่ซุดอ่ะ
<laughs>
เออวะ
เอเคร้อย
ถูขึ้นดีสวยเลยอ่ะ
เออ มึงมึงรวยยัง
จริงจริง ฮะ
มึงรวยยัง
จะรอดสามเกมไม่ใช่
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้วไปกดเลย <laughs> มึงมาเอาไอ้นี่ที่พี่ดิ แบ่งกัน มาเอาแบตเตอรี่แสนแสนกว่า
เอาเลย
เจอเสียงยูแซดเข้าไปเนี่ยไม่มีใครกล้าเข้ามาเลยฮะหนีกันหมดเลยตานี้เนี่ยพี่รู้จัดจัดเราผมคนพบวิธีรวยเราแล้วคนดู
อ๋อ
<laughs> ลองดูดิจะทำแบบนี้ได้กี่ตา <laughs> ตะคิมพกมาเหมือนแบบโอ้ เซ็ตกดบึ้มอะ เซ็ตยังเซ็ต
แคมป์อ่ะ เพราะว่ามันตั้งแคมปิ้งอ่ะ
เออมาเหมือนเหมือนว่าแค่ตั้งแคปปิ้งอะ เออ smoke พิษอย่างนี้ดีเนาะบอทไม่ยุ่ง ตอนนี้ตะคิมเอา smoke พิษมาเต็มกราฟเลยครับทั้งบอททั้งคนเนี่ยไม่กล้ายุ่งไม่กล้าเข้าใกล้เลย นี่แหละครับวิธีเล่นสายฟาร์มมาดูไว้นะครับวันนี้เราจะมาฟาร์มของกัน ขออนุญาตยกเขาแล้วกันนะครับ
สวัสดีพี่ครับ เราผ่านเลย
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห พวกข้าเปิดเฮี้ยน
เดี๋ยวเซฟหลังอะเซฟปีอะประมาณ
แกไปแกไปเอาเลย เปิดให้เฮี้ยน ในยูไม่ไม่ได้ไรครับ
มา ไปละ ผมไม่อยากเดินไปไหนโคตรหนักอะ
ของทองของอะไรเราเอาไปซ่อนก่อน ไอ้นี่ไงเซตสู้ชีวิตอ่ะ มันเข้าปกติคิมเอ้ยตุน
ไม่
ไม่เอาหน่อยเหรอมัวแต่มองไม่เอา
ไม่
<laughs> ไม่ลองหน่อยเหรอไม่ไม่ทำ ตานี้เนี่ยเดินกันชิวจัดครับแต่ของแดงของทองไม่ออกเลยต้องมานั่งถอนแม็กบอลเอาไปขายบุญมีแต่กำบังจริงๆเลดดอมไม่รู้จะเกลือไปไหน มันจะไปดักตรงไหนได้วะ
นั่นเลย
ไม่เราปาเลยก็ได้เปิดแล้วเราปาไปเรื่อยๆปาเช็คไปเรื่อยๆอ่ะ มีมี
ปาไปทั้งห้องอะทั้งแมปอะ
ผมลงมาฝั่งนี้ละ
ลงฝั่งแตกฝั่งแตกจะพิมพ์
ขวาหรือซ้ายวะเนี่ย เฮ้ย เหี้ยบอทตกเฮ้ย ไอ้ยาบอทกวนตีจัด บอทตาย
เอ้ามันโดนบอสยิงตายมันเข้ามามันโดนบอสยิงตาย
ใช่เหรอมันโดนบอทยิงตายเหรอ เออมึงเอามึงเอาผ่าตัดไปพี่ดิ
เออ ตายเลยน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอาผ่าตัดพี่พี่ไปเอาผ่าตัด ไอ้น้องบาว
ที่ไม่ได้มาจับเหรอ
เออพี่ไม่ได้เอาผ่าตัดมามันอยู่ไหนวะ มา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 ตุยไหนวะตุน เอาตุนมาตายตรงบันไดเลยเหรอ
เออมันตายตรงไหนเลย
ตัวออก
บันไดแดงอ่ะ
ตัวประกอบจัดไอ้ตัวนี้
ได้แดงแล้วได้แดงแล้ว
ตัวประกอบจัด
เคลียร์ตัวก่อนวะ แต่เราต้องหาปืนเคลียร์บอสนะ
เอ้า
ไอ้ปืนเราเนี่ย
แล้วผ่าตัดมันก็ไม่เอามา
ใครกล้าไม่ใครกล้าเข้านะ
ไปแล้ว เอาเอาของไปซ่อนก่อนเอาของไปซ่อนก่อนแล้วค่อยแบ่งกัน เฮ้ กูไปซ่อนของก่อน ไอ้หนุ่มเอ้ย เอ็งพลาดละ
มาแล้วเปิดใส่ผมด้วยตัวนั้นอ่ะ
อ๋อผ่าตัดอยู่ในกระเป๋าใช่เหรอผมยังไม่ได้เปิดกระเป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูครับ โอเคเราจะเก็บทุกอย่างนะครับคุณดูเดี๋ยวเราจะดูกันว่า เราจะออกเท่าไหร่ไหนวะเดี๋ยววะให้ ไม่เอาหน่อยหรอ เปิดเซฟ ออกไปล่าผ่าตัดหาพูด เราต้องเป็นสิ่งขนองนาอยู่ในนี้แหละ
แกเปิดฟ้าไปยัง
ฟ้าเปิดแล้วโคตรเกลือ เต็มเลยเหรอตรงกลางเต็มเลยเหรอ
เต็มเลย
อุ้ย
มึงมึงโยนแม่นๆดิตูนเดี๋ยว
ได้ครึ่งเดียวขึ้นได้ฝั่งขวา มีวันเล็กเกียร
เอา เอาพี่
มาดิมาดิมาดิไปดิ
เอา
เฮ้ยอุ้ยมันอยู่หน้าประตูกิม หน้าประตูกิม
กินปลาอยู่กินปลาอยู่
กูติดเหี้ยอะไรเนี่ย
มันหนีเลย
มันถอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเดี๋ยวกูไอ้เกมเกมเหลือข้างหน้า เหลือข้างหน้า
โอ้ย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 ตัวตัว
โอ้
โอ้โหข้างหน้ากูพี่
ไอ้ตูนไอ้น้องมึงต้องไม่ตายฟรี มันอ้อมหลัง
เอา
อ้าตายแล้วไปดิหนุ่มอ้า
ตาย
เฮ้ย
ตาย
ต่อใหญ่ด้วย
เพื่อนมันอยู่ไหนวะตะคิม
อยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้าแบบเล็งอยู่ เข้าเลยทางเข้าเลย
ไอ้เหี้ย
ทางเข้าเลยเหรอแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้แก๊สหมดแก๊สหมด
ผม ผมต้องตามหลอดเขียว ปืนอะไรอ่ะข้างหน้าข้างข้างหน้าปืนอะไรอ่ะ
ไปไปนู่นแล้วเหรอ ผมหมดแล้วอ่ะ
ยาหมดแล้วอ่ะเอาไงเคลียร์ศพไอ้ตูนวิ่งเข้าในดีกว่าพอแล้วตะคิม
ฟาร์มข้างในน่าจะเลย
ผมผมได้สิงโตแล้วด้วย
ใช่เหรอจะได้สิงโตเหรอไอ้ตูนเอ็ม
ใช่
เค ทู มาดิ
ใช่
ขอละกัน
จะเอาไหม
จบเพื่อนมึงกูขอละกันเอาเลยแกเอาเลย จบแล้วเพื่อนมึงกูขอละกัน
เอาไปต่อชีวิตหน่อยเหรอ
กูขอละกัน จบเพื่อนมึงกูขอละกัน ไว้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  จบเพื่อนนายอ่ะเราเอาหมดนะ โอ้โห
มอสแก้วไหมเอาไป เอาไป
ไอ้ เราต้องโชว์กราฟ
มาช้าแต่มานะตามอส
อะไรนะมาช้าแต่มานะสวัสดีครับมหาโจรส สวัสดีครับอันนี้อันนี้ใครนี่ เอาผมยิงน็อกไว้นี่หว่า มันไม่ตุยเหรอวะเมื่อกี้ ขออนุญาตนะน้องชาย เซตเอง ที่จะเอาไปสร้างตำนานแล้วกันวะ เฮ้ย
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 เอาให้ของ
อะไรอ่ะ อะไรอะคิม
สิงโตหลุดป่
นี่มัน
สิงโต
า
อะไรกันเนี่ย อะไรเหลืองๆ
สิงโต
โอ้โห
ติ๊บหลังอะเปิดยังยังไม่ได้เปิดเลยนะติ๊บ
เดี๋ยวไปดูกัน
หลัง
เฮ้ย คิมมัน
ยาสิงโตอ่ะ
ใครเปิดมา
ฮะ
ใครเปิดมานี่ประตู บอสอีกแก วี เอส แต่งอุ้ย วี เอส แต่งดีนี่หว่า ทิ้งไว้นี่ก่อนแล้วกัน
สนุก
อ่าบอส มันไม่กระโดดเลยเหรอตะกิม เดี๋ยวผมเปิดเลยนะงั้นอะ
ไม่
เสียเวลา
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนี่นี่นี่ผมปลายนี่ไล่ไอ้นี่ดักไว้ดีกว่ารีบเลยไอ้ขาไก่ ผมปลาขาไก่ดักไว้ดีกว่า รอรอรอ ปลาดักไว้หน้าประตูดีกว่า อ่าแผนครับแผนแผน ปึ๊บ แล้วเราปลาดักไว้ฝั่งนี้ อีกปึ๊บอ่ะให้สบายไปละกู
ผมจ้างแก
ขอไอ้นี่กัน เกราะห้าด้วยไอ้ตัวนี้น่ะวิทไปไหนหรอวะ มองไม่เห็นว่า วีเดส อืม
ไอ้นี่อนาถจัด รีบเข้ามาโดนบอสยิงตาย
เกาะห้าเหลือเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมเช็ค โอ้เกาะห้ายังขายได้เลยเนี่ยห้าหมื่น
มันยิงอกแกแล้วตะกี้
หือ
โอ้ยปวดเยี่ยวว่ะแป๊บนึงก่อนดู
อะไร
สะพอนรอดเหรอ ไอ้เหี้ยกูตาย
เอาแล้วแกเป็นอะไรตายอ่ะ
กูโดนมันยิง อ้าวแล้วกูรอดไอ้เหี้ย โอ้ เอ้า
แต่คิมตายแต่มอดรอด
เอ้า
จบจัด
เปรต
อะไร
ตายสะพอน้
โอ สรรหา
แกรอด
ให้มันให้อกมันแดงอ่ะ
เออ
ว้ายโอ้ย
เฮ้ยอ๋อนี่บอท พวกแกก็เชื่อเนาะ <laughs>
บอสมันอยู่ไหนเนี่ย
แม่งเชือกทั้งนั้นเลยหาดูดิข้างบนนั่นแหละจ้องบร
ไอ้คนเอา
เอ้าอะไรอ่ะ
อะ
อ่าอยู่ข้างล่าง
ตรงไหน
ข้างล่าง
เอาตรงไหนนะคิม
ข้างล่างทางออกทางออกแกเลยเนี่ย
เข้ามาได้ไงวะไม่ได้ยินเลย
ไอ้สมอตอย่าอย่า
เอฟ ซีจากเกมลาส
ประมาณอย่างนี้แหละ เก็บที่ผมเนี่ย ไทยก็ไทย
บางอาจถ้าจะคีบเอง
อืมงอหัวมานี่ดีงอหัวมานี่ดีงอหัวมานี่ดี ทำกำลังกูขาดไปหนึ่งเนี่ย ตูน reset เลย
อืม
เนี่ยล่างเลยล่างเลยล่างเลย มึงปาไล่จากฝั่งนั้นไว้นะมึงปาล็อกเออมึงปาล็อกฝั่งนั้นไว้อะ หลอนเหรอวะ กูว่าแล้วนี่ไง
ห้องไหนห
นี่หน้าพี่นี่
้องเซฟเหรอ เซฟ
แม่งย่องแล้วย่องอีก
อยู่ตรงนั้นได้ไงอ่ะ
ดีนะบอทมันมันในนี่ก่อนมันเบิกทางเบิกเบิกดวงกระต่าย เอาจริงๆนะครับฟาร์มแบบนี้นี่เป็นอะไรที่ชิลจัดเลยแทบจะไม่มีใครกล้ามายุ่งวุ่นวายเลยครับแค่ได้ยินเสียงปืนเนี่ยเขาก็หนีกันหมดแล้วแต่ประเด็นคือดวงของเราเนี่ยแม่งเกลือจัดๆเลยของแดงแทบจะไม่ออกเลยครับอย่าว่าแต่ของแดงเลยของทองก็ไม่ออกไม่รู้จะซวยไปไหน rate drop ทุกวันนี้เนี่ยเกลือเกลือฮะไม่ว่าจะ map ไหนเนี่ยเหมือนกันหมดเลยเอาเป็นว่าใครอยากลองใช้วิธีนี้ฟาร์มเนี่ยก็ไปลองใช้กันดูนะครับถ้ามากันครบสี่คนด้วยเนี่ยผมบอกเลยฮะเป็นกูได้ยินก็ไม่เข้าครับไปที่อื่นดีกว่า